บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เรามา ใคร่ครวญแล้วก็ตรึกตรอง คำสอนของผู้รู้ท่านหนึ่ง ซึ่งผู้รู้ท่านนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนในสังคมเมืองไทยอย่างมากทีเดียว นั่นก็คือท่านอิหม่ามชาฟิอี ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบินอิดรีสอัชชาฟิอี ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความปราดเปรื่อง เป็นบุคคลที่มีความจำที่แม่นยำ เป็นบุคคลที่มีความสามารถท่องจำนะครับสิ่งต่างๆที่เป็น หะดีษ เป็น คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อย่างมากมาย ซึ่ง ผมได้นำเอามาสองประโยค สองประโยคนี้เนี่ยพี่น้องถ้าหากว่านำเอามาคิดแล้วก็ใคร่ครวญ มันเป็นประโยคที่ตรงกับคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมทีเดียวถ้าหากว่า เราจะได้นำเอา คำสั่งสอนของอุลามะเนี่ยเอามาปฏิบัติ เพราะว่าคำสั่งสอนของอุลามะเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ สอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีนั่นแหละเป็นสิ่งที่เรายึดถือมาปฏิบัติได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นความเห็นของอุลามะที่ ไม่สอดคล้องหรือว่าขัดแย้งกับหะดีษของท่านนบี เราก็อย่าไปพึ่งกล่าวหาผู้รู้ท่านนั้นว่าเป็นคนที่ ไม่เอาไหน เป็นคนที่ ไม่ได้เรื่องอะไรทำนองนี้นะพักเอาไว้ก่อน คำพูดของท่านก็พักเอาไว้นะครับเผื่อว่าท่านอาจจะมีความรู้ได้แค่นั้นเผื่อว่าท่านอาจจะไม่รู้หะดีษของท่านนบีในเรื่องนั้นๆที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ เราก็ให้เกียรติแก่ท่านโดยที่ไม่เหยียดหยามไม่ดูถูกพักเอาคำพูดตรงนั้นเอาไว้ก่อนหันมาเอาหะดีษของท่านนบีถ้าอยู่ในกรณีที่คำพูดเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่คำพูดคำสอนของท่านอิหม่ามชาฟีอีสองประโยคนี้ เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีและก็เป็นการสรุปคล้ายๆกับว่าเป็นการสรุปความมาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำพูดประโยคที่หนึ่งเนี่ยท่านบอกอย่างนี้นะ มันอารอดะ อายยูนวิรุลลอฮุกอลบะฮูฟัลยัตรุกอัลกะลามฟีมาลายะนีฮิ ใครก็ตามแต่ที่ปรารถนาอยากที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้หัวใจของเขาเนี่ย มีรัศมี เขาจงละทิ้งคำพูดที่ไร้สาระ ไม่ใช่คำพูดที่โกหกนะคำพูดที่โกหกนะจำเป็นเลยวาญิบต้องละทิ้ง คำพูดที่ไม่ดีด่าทอนินทาดูถูกเหยียดหยามอิจฉา คำพูดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องละทิ้ง แต่พูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ พูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มีเยอะแยะไป พี่น้องบางคนเนี่ย ใช้เวลาไปในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อย่างมาก เล่นหมากรุกเล่นหมากฮอตเล่นเกมอ่านการ์ตูนอ่านหนังสือที่มันไร้สาระที่มันไม่เพิ่มประโยชน์อะไรไม่เพิ่มคุณงามความดีอะไรให้แก่ตัวของเราเองเลย ถ้าใจไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ ไปพูดไปสนทนาพาทีกันในสิ่งที่ไร้สาระ หัวใจของเราจะเป็นหัวใจที่ไม่สงบ จะเป็นหัวใจที่ไม่มีความสุขเพราะอัลลอฮ์จะไม่ให้รัศมีแห่งความดีนั้นเกิดขึ้นในหัวใจของเรา แต่ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งได้พูดในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี พูดในสิ่งที่จะก่อให้เกิดการยำเกรงต่ออัลลอฮ์พูดในสิ่งที่จะก่อให้เกิดการกระทำกันในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีตรงนั้นแหละหัวใจย่อมที่จะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ได้รับแสงสว่าง ได้รับความสุขได้รับความสงบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง <coughs> เราจึงได้พบว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่า มันอารอดะ อายุนวิเราะนะครับใครก็ตามแต่อันนี้เป็นคำพูดของท่านอิหม่ามชาฟีอีนะใครก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ปรารถนาให้หัวใจของเขาเนี่ย ได้มีรัศมีแห่งความดีเขาจงละทิ้งคำพูดที่ไร้สาระมันมาสอดคล้องกับคำสอนของท่านนบีที่ว่ามินฮุสนิลอิสลามิลมัรอิตัรกุฮูมาลายะนี ช่างเป็นความสวยสดงดงาม เป็นความสวยงามของบุคคลที่ เป็นผู้มุสลิมเนี่ยเป็นผู้ที่นับถือศาสนาของอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่ยึดมั่นกับหลักการของอัลลอฮ์นั่นก็คือการละทิ้งในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับเขา ทั้งคำพูดและการกระทำทั้งการปฏิบัติ อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อิหม่ามชาฟีอีได้บอกเอาไว้แน่นอนอย่างยิ่ง ความสวยงามของศาสนาอิสลามก็ย่อมที่จะนำไปสู่คุณงามความดี ถ้าหากว่าเป็นมุสลิมที่ดี เป็นมุสลิมที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงหัวใจย่อมมีความสุขหัวใจย่อมได้รับความสุขสงบ โดยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้โปรดประทานให้นะครับ อีกคำพูดหนึ่งพี่น้อง ท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกอย่างนี้นะครับว่า <coughs> ซะลาซะตุน ตะซีดูฟิลอักลิ มุจาละซะตุลอุลามะ วะมุจาละซะตุอัศศอลิฮีน วะตัรกุลกะลามฟีมาลายะนีฮิ ท่านอิหม่ามชาฟีอีได้พูดเอาไว้อีกประโยคหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งท่านบอกว่ามีอยู่3สิ่ง ที่จะทำให้หัวใจของท่านนั้นเนี่ย นะครับ อะไรล่ะที่จะทำให้สติปัญญาของท่านเนี่ย เป็นสติปัญญาที่ดีและก็เพิ่มพูนความจำเพิ่มพูนสติปัญญาให้แก่สู่เจ้า เพิ่มพูนความเฉลียวฉลาดให้แก่สู่เจ้า ถ้าจะทำอะไรอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเฉลียวฉลาดมากขึ้น ปราดเปรื่องมากขึ้น มีสติปัญญาเป็นผู้ที่ฉลาดเป็นคนดีมากขึ้นเนี่ยให้ทำสามสิ่งนี้นะ มุจาละซะตุลอุลามะนั่นก็คือการนั่ง พูดคุยสนทนากับบรรดาผู้รู้ อัลลอฮ์พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้เรานั่งสบายๆเลยพี่น้อง ไม่ต้องมาหาผมที่บ้าน ไม่ต้องไปหาอาจารย์คนนั้นไม่ต้องไปหาอาจารย์คนนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งภาพทั้งเสียง นั่งพูดคุยให้แก่พี่น้องได้รับฟังในสิ่งต่างๆที่เป็นความดีทั้งนั้นเลย ขอให้ตั้งใจในแต่ละช่วง เอาชอบช่วงไหนก็นั่งสักช่วงหนึ่ง นั่งกับบรรดาผู้รู้ เอ๊ะแล้วก็นั่งกับบรรดาผู้รู้แล้วก็จะถามยังไงล่ะอ้าวรายการที่มีเป็นรายการสดโทรศัพท์เข้าไปเลยพี่น้องถามในสิ่งที่เราอยากจะรู้ในสิ่งที่เราอยากจะเข้าใจนี่ก็เช่นเดียวกันเหมือนกับว่าเราได้นั่งอยู่กับบรรดาอุลามะแล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง การที่จะมีโอกาสได้นั่งกับบรรดาอุลามะนี่ยากนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มอบสื่อที่เรียกว่า ทีวี ได้มอบสื่อนะครับที่เป็นการออกอากาศทางด้านจานดำนี่แหละนะครับสถานีโทรทัศน์ White Channel นะครับออกอากาศทุกวันวันละ24ชั่วโมง นะครับมีอุลามะมีบรรดาผู้รู้ได้พูดคุยกับพี่น้อง นั่งฟัง การที่จะนั่งกับบรรดาอุลามะแล้วก็ทำให้ความปราดเปรื่องมันเกิดขึ้นทำให้ความเฉลียวฉลาดเกิดขึ้นก็คือนั่งฟังพิจารณาใคร่ครวญในสิ่งดีๆที่อุลามะได้พูดคุย บรรดาคณาจารย์หลายอาจารย์ทีเดียว นะครับที่อยู่ในสถานีโทรทัศน์ พูดแล้วก็แนะนำแล้วก็ให้ความเข้าใจให้ความกระจ่างแก่พี่น้องแต่ละคนเนี่ยแนะนำแก่พี่น้องในเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์โปรดปรานอัลลอฮ์เมตตาให้แก่เราจริงๆที่ได้มีโอกาสมีความสามารถนะพี่น้องมีความสามารถที่จะได้นั่งกับบรรดาอุลามะ ด้วยการเรียนรู้ด้วยการทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆอย่างมากมาย ก่อนๆนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวิทยุไม่มีโทรทัศน์หรือไม่มีวิทยุเนี่ยนะ นานๆทีปีหนนะบางทีในชีวิตของเราเจออุลามะได้แค่ครั้งเดียว ได้นั่งคุยกับอุลามะเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวนี้ทุกวันเลยทุกเวลาเลยก็ว่าได้ในขณะที่คณาจารย์ได้นำเสนอส่วนต่างๆที่เป็นความรู้ความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ประการต่อมาท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกอย่างนี้นะ วะมุจาละซะตุสซอลิฮีนแล้วก็ให้นั่งร่วมกับบรรดาคนดีๆทั้งหลาย อันนี้ต้องกลั่นกรองหน่อยนะพี่น้อง คนที่อยู่ในที่ทำงานของเรามีทั้งคนดีและก็คนไม่ดี ใช่หรือไม่ใช่พี่น้อง แน่นอน พยายามอย่างยิ่งนะไม่ใช่หมายความว่าเอ้ยเขาก็ทำงานอยู่กับเรา ก็นั่งร่วมกับเขาไปเขาทำไม่ดีเป็นคนไม่ดีก็อยู่ร่วมกับเขาไปโดยที่ไม่มีการเตือนโดยที่ไม่มีการบอกกล่าว ถ้าจะอยู่ร่วมกับคนไม่ดีเนี่ยมีอยู่ร่วมได้ในสถานะเดียวพี่น้อง พยายามเตือนเขา พยายามบอกเขาพยายามที่จะนะซีฮะห์เขาหาหนทางในการที่จะ หว่านล้อมให้คนคนนี้ทิ้งในสิ่งที่เป็นคุณงามความทิ้งในสิ่งที่เป็นความชั่วให้ได้ แล้วก็หันมาทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ถ้าเกิดว่าอยู่กับคนที่ไม่ดีอยู่ในสถานะของผู้ตักเตือนผู้ที่จะหาทางให้เขาหลุดจากความชั่วอยู่ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าอยู่แล้วเตือนก็ไม่เตือน แต่เวลาเขาทำในสิ่งที่เป็นความชั่วก็นั่งมองเฉยนั่งดูเฉยโดยที่ไม่ห้ามปรามไม่ว่ากล่าวตักเตือน โดยเฉพาะ ในหมู่ของพวกเราเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย มันจะมีคนบางคนที่ชอบนินทาลับหลัง ชอบเอาเรื่องคนนั้นมาคุยให้เราฟังเรื่องคนนี้มาคุยให้เราฟัง นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเตือนนะเรานั่งฟังเขาอยู่ทุกวันทุกวันเรานี่แหละทำผิดเหมือนดังที่เขาทำผิดไปด้วย เพราะคนที่อยู่ในขณะที่มีการทำความผิดเนี่ยต้องมีการเตือนถ้าไม่เตือนแล้วก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาไม่มีการหาทางที่จะให้เขาหลุดพ้นจากความผิดตรงนั้นแสดงว่าเราเนี่ยเห็นดีเห็นงามไปกับความผิดตรงนั้นด้วยเท่ากับว่าเรานั้นเป็นผู้มีส่วนร่วมในการทำความผิดตรงนั้นไปด้วย เพราะฉะนั้น การที่จะนั่งร่วมพูดคุยกับใคร จะอยู่กับใคร อยู่กับเพื่อนคนไหน จะต้องระมัดระวังนะครับว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละพี่น้อง สองอย่างแล้วนะอย่างที่หนึ่ง นั่งร่วมกับบรรดาผู้รู้สอง นั่งร่วมนั่งพูดคุยกับบรรดาคนดีแล้วมันก็จะเพิ่มพูนความเฉลียวฉลาดเพิ่มพูนสติปัญญาได้รู้ได้เข้าใจได้มีความรู้มากขึ้นได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ วะตัรกุลกะลามฟีมาลายะนี แล้วก็ละทิ้งคำพูดที่มันไร้สาระออกไปจาก วงสนทนาซะ จะคุยอะไรจะพูดอะไรส่วนใหญ่แล้วพวกเราเนี่ย เวลานั่งจับกลุ่มกันก็อยากที่จะ มีเสียงตลกขบขันมีเสียงหัวเราะมีเสียงเฮฮา ก็เอาเรื่องนั้นมาคุยกันเรื่องนี้มาคุยกันดูแล้ว ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้นเลยพี่น้องสิ่งนั้นน่ะถ้าเกิดว่าทำแล้วนี่นะครับพี่น้องมันไม่เพิ่มพูนความปราดเปรื่อง ไม่เพิ่มพูนสติปัญญาให้แก่เรา คือไอ้ของรกๆสมองเนี่ยถ้าเกิดเราไปจำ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 มามากๆแล้วเนี่ยไอ้ความดีงามที่เราจะไปจำเนี่ยมันก็จะเสื่อมลง เขาเรียกว่าใช้ปัญญาหมดไปกับสิ่งที่ไร้สาระนะ บางคนเนี่ยอัลลอฮ์เรื่องตลกเรื่องแล้วเรื่องเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนั้นเล่าไป3 วัน 8 วันไม่ซ้ำกันเลยโอ้โห แสดงว่าปัญญาเนี่ยไปจำในสิ่งที่ไร้สาระเยอะ มันจึงทำให้สิ่งที่ดีๆที่ควรจะจำกุรอานที่เขาควรจะท่องจำจึงไม่เกิดขึ้นในปัญญาของเขาพี่น้อง เพราะฉะนั้น3อย่างนี้นะที่ท่านอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยได้แนะนำ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นั่งร่วมกับบรรดาอุลามะ ถ้านั่งร่วม กันแบบตัวเป็นๆนี่ไม่ได้ก็นี่แหละนั่งตอนหน้าทีวีนี่แหละรายการสดๆโทรศัพท์ไปถามได้ถ้าหากว่าไม่เข้าใจในบางเรื่องและเดี๋ยวนี้ ทางสถานีโทรทัศน์บางแห่งก็ ถามตอบกันสดๆเลยพี่น้องเหมือนกับว่าเรานั่งพูดคุยกันต่อหน้าต่อตานี่แหละอัลฮัมดุลิลละห์สองนั่งร่วมอยู่กับคนที่ดีๆทั้งหลายแล้วก็สามเวลานั่งร่วมอยู่กับคนดีๆทั้งหลายเนี่ยพยายามนะอะไรที่เป็นเรื่องไร้สาระทิ้งให้หมดเลย สามสิ่งนี้พี่น้องครับ เป็นคุณลักษณะของผู้ศรัทธา เป็นคุณลักษณะของคนดีที่เขา ต้องการที่จะให้ชีวิตของเขาได้ดีก็ต้องนั่งอยู่กับคนดีนั่งอยู่กับบรรดาผู้รู้จะพูดอะไรก็ตามแต่จะไม่พูดนอกจากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นคุณงามความดี 3-4 ประการนี้นะครับที่ได้บอกอันนี้เป็นคำพูดคำสอนของท่านอิหม่ามชาฟีอีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ก็เลยนำเอามาพูดคุยกับพี่น้องเผื่อว่าพี่น้องจะได้นำเอาไปคิดตรึกตรองแล้วก็หาทางนะครับในการที่เราจะได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของคนดีๆเพื่อว่าเราจะได้รับแต่ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุ ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์